โอ้โห มหาศาลของเจเจ คืนละ 2,000 กว่าบาทคุ้มคุ้ม ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ มาถึงแล้วไร่สตรอเบอรี่สวนมะลิเฮือนหอมระดา วันนี้เด็กๆอยากจะเก็บสตรอเบอรี่ เราก็เลยทอกันมาถึงอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ มีทั้งต้นมะลิมีทั้งสตรอเบอรี่ให้เด็กๆเก็บเป็นสตรอเบอรี่ออร์แกนิกด้วยนะฮะไม่ฉีดยา โอ้ยสวนใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่กว่าที่เราไปที่โป่งแยงกันอีกเนาะ ดูสิเยอะมากเลยขอบคุณครับ อ้าว ใครเก็บสตรอเบอรี่ยกมือขึ้น
เฮ้ยเห็นแล้ว
ไหน
พี่นันเราเห็นแล้วนึง
ไหนตามเจเจไปดูหน่อยสิ พี่เขาบอกข้างในเยอะแยะเลยเฮีย เก็บเยอะๆเลยพี่ไอได้เท่าไหร่แล้วไหนให้ป๊าป๊าดูหน่อยจิ
เฮ้ยนั่นไงมีแมวน้ำด้วย
ไหนอ่ะนี่อุ้ยไอริสข้ามาเก็บเองเลยลูกอึ๊บ อ่ะเก็บเอง ให้ป๊าป๊าเก็บก็ไม่มีวิดีโอจิ เฮ้ยหลายๆอันสิมีตั้งเยอะเนี่ยเป็นพวงเลย
สีแดงสองอันเลยพี่ไอ้เก็บมา
เอาแต่อันสีแดงๆนะ นี่ดูวิวดูวิวดูวิว จากสวนสตรอเบอรี่ สดๆในอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่สองสาวพอยัง อาเฮียพอยัง ฮะ เหลือให้คนอื่นเก็บบ้าง เอาเฮอร์มิสมาเร็วลูกมา มาชั่งกิโลได้แล้ว มาขึ้นมาลูกมา ตอนเดินลงอะมันง่ายจังเลยอะพอตอนเดินขึ้นนี่คือแบบโอ้โห โอ้ย โอ้ย เอาค่อยๆเดินขึ้นมาลูกอะอันนี้มอร์เฟียสเก็บเองมอร์เฟียสครับไหนโชว์หน่อยสิมีแค่ไหน โอ้เอามาชั่งน้ำหนักชั่งกิโลมา
ชั่งน้ำหนักให้พี่เขาชั่งเลยลูก
ชั่งกิโลอ่ะ260 กรัม ใช่ไหมหรือว่า60อ่ะโอ้โห มหาศาลของเจเจโอ้โหของเจเจทำไมได้เยอะจังเลยเนี่ยลูกฮะไหนดูจิ อ่ะเฮอร์มิสวางลูก
อันนี้ยกขึ้นนี่ลูกยกขึ้นครับเนี่ย
ของเงินมีแบ่งเป็นสอง
โอ้โห500
ค่ะเดี๋ยวตังค์นี่เดี๋ยวตังค์นี่ นี่
ของไอริสมั่ง
ย่าช่วยเก็บเนาะ ใช่ไหม
330โอเคสตรอเบอรี่สด
ของพี่ไอ
จากไร่
อ้าวอันนี้ช่างแล้วค่ะ
ไม่ใส่ ยาฆ่าแมลง ไหนให้ป๊าป๊าถ่าย
สตรอเบอรี่มี500
กรัม500 กรัม ให้ป๊าป๊าถ่ายรูปหน่อย ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เชียงใหม่ Elephant Friend นะ ให้เด็กๆมาให้อาหารช้างกันอีกแล้ว บนสะพานแขวน อันแสนเสียว โอ้ยป๊าป๊าเสียวป๊าป๊ากลัว แต่เดินถอยหลังดีกว่า moonwalk เดินไปมันก็โยกไปเดินไปมันก็โยกไป เดินไปก็โยกไปโอ้โหดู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 
ไม่รู้จะทำอะไร
อ้าวสาดน้ำใส่ช้างเลยสาดน้ำใส่พี่ช้าง
ไปสิแล้วลูกไปสาดน้ำ
อย่างนี้ลูกอย่างนี้มาไอริสมา ไอริสมาลูกมามา
เข้าไปอีก
มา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 
ตรงนี้เดิน
เอาอาบน้ำให้พี่ช้างหน่อยลูกเร็วไปใกล้ๆไปใกล้ๆไปใกล้ๆแล้วสาดน้ำใส่เขา เฮียสาด ไอริสไม่สาดใส่น้องไปสาดใส่ช้างนู่น
เปียกเลย
เจ๊มาเจ๊มากับป๊าป๊ามาไอริสมา
ไปสิไปหาป๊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 า
ป๊าป๊านั่งแล้ว เต็มเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มานี่
พี่ไอมาเร็วมาเร็วโอ้โหเต็มเต็ม มาลูก
ขึ้นมาหลบลงขึ้นมาหลบขึ้นมาช้างจะมาล้มเหรอ
คุณแม่ยอมเข้ามาแต่คุณแม่จะยอมเปียกไหมนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เปียกนะ
สวีทกันนะ
แค่ชันมากไหมเดี๋ยวเขาจะเล่นเยอะ
君の虜になってしまえばきっと
ป้อนกล้วยป้อนกล้วยพี่เจป้อนลูก
ป้อนเจ๊มา
ไอริสไอริสมาป้อนลูกมา
ไอริสให้ช้างมา
ไอริสมา
ได้ช็อตได้ช็อตกำลังเซลดี
เต็มเต็มอีกแล้วหมดแล้วอ้าวตบมือหน่อยทุกคนตบมือ ตบมือขอบคุณพี่ช้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีโอ้โห และแล้วเราก็กำลังมาถึง VIVI FIORE ที่พักของเราในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
น้ำท่วม
แสดง โอ้โอ ห้อง มีแอร์ด้วย ไหนขอดูหน่อยจิ ห้องน้ำในตัวจะเอ๋ นี่อาบน้ำตรงนี้ เดินวนได้รอบ โอ้โห บุผ้าอย่างดีเลย เหมือนเป็นเอสกิโม แล้วถ้าเรามองออกมาเราจะเจอวิวแบบไหน ติ้งโอเค ไหนขอป๊าป๊าดูไปดูห้องของเฮอร์มิสหน่อยสิ ห้องแบบเป็นคาราวานนี่ เอารถมาทำจริงๆเลยคาราวานรถ อันนี้คาราวานของเฮอร์มิส
ใช่สวยมากเลยน่านอน
เฮ้ย
โอ้โห น่ารักมากเลยเนี่ย
อร่อยเลย
อันนี้ก็เป็นห้องของคุณยายนะครับเป็นห้องคอนเทนเนอร์ เรามารีวิวห้องกัน มองออกไปเราก็จะเจอวิวแบบนี้ ติ้ง โอ้โห ชิวๆไซส์เล็กมินิกระทัดรัด คืนละ 2,000 กว่าบาท คุ้มคุ้ม แสดงโอ้โห ห้องน้ำดูดีจังเลย โอ้ย คนถ่ายก็ดูดีเว้ย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันพี่เธอ
ไปเล่นรถเหรอคะ
ใช่แล้วลูก อีกหนึ่งบริการที่ที่นี่เขามีให้ก็คือบริการรถ ATV รู้จักรถ ATV ไหมลูกเป็นรถยังไง
ไม่รู้จักค่ะ
โน่นไง
มันคล้ายๆ แบบรถกลับใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนรถกอล์ฟนะ เดี๋ยวลูกให้ป๊าป๊า อ่ะ เดินขึ้นมาได้ลูก ขึ้นมาไหนหันมามองหน่อยสิ เอ๊ะ ไหนเฮียมาแล้ว เฮียมารถอะไรเนี่ย
รถกอล์ฟ
เฮียมารถอะไรเนี่ย
รถไฟ
บรรยากาศหมูกระทะและเบื้องหลังยามเย็นของรีสอร์ท ดูวิวดูวิวดูวิว สะอาดและ private จริงๆ เหมือนกับที่พี่เจ้าของเขาแนะนำมาว่าที่นี่เขาเน้นสะอาดและ private นี่ โอ้โห นี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาหนาวขนาดนี้เลยเหรอลูก ไหน
ซ้อมหนาว
โอ้โห ไหนถุงมือ ไหนให้ป๊าป๊าดูถุงมือหน่อยสิทำไมสีมันไม่เข้ากับชุดเลยอะลูก
หนูจะไปเล่นน้ำแข็ง
โอ้โห เล่นน้ำแข็ง โอ้โห โถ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 เจเจก็จัดเต็มเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้โห เอาฟิตวันนี้ หมวกพระธุดงค์กับถุงมือสีฟ้ากับชุดสีชมพู ไหน ขณะนี้เวลา 5:30 อุณหภูมิข้างนอกนะฮะ ตอนนี้ 15 องศา เปิดม่านดูบรรยากาศข้างนอกดีกว่า เห็นอะไรมั่งไหม โอ้โห น้ำค้างลงหนักมาก ไม่เห็นอะไรเลย เด็กๆตื่นยังไม่รู้ ออกไปสัมผัสข้างนอกดีกว่า โอ้โห หนาวไหม หนาวไหมกะ นอนหลับไหม ชอบไหม เฮอร์มิสนอนคาราวานเนี่ย ออกไปเดินข้างนอกดูไหม ข้างหน้าเนี่ย หนาวมากเลย
แต่หนูต้องใส่หมวกกับใส่ถุงมือนะ
โอเค
ใส่ทุกอย่างเลย
โอเค ปวดเลย อ่ะค่อยๆเดินลูก เฮียตื่นยัง มาดูเฮียก่อน มาหาเฮียกัน เฮียนอนคอนเทนเนอร์ ตะล็อกตอกแตก
อยาก เอ้า
อ้าว ทำไมน้าตอยมาอยู่นี่ เฮีย ชอบที่นอนคืนนี้ไหม
นอนทับพี่หนูทั้งคืน
ชอบไหม นี่เราเรียกว่าคอนเทนเนอร์นะที่นี่
หนูก็นอนดินกับ หนูก็นอนดิน
ดิ้นกับพี่นันใช่ไหม โอ้โห ดูห้องสิ โอเคมากเลยอ่ะ
ภาพดีๆด้วยเช็ดตะขอดมาหน่อย
ดู
เช็ดต่อ
ดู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 
เอ้ยมันเปียก
แต่งตัวหล่อไปไหนเนี่ย ฮะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆ
ไปไหน
ใส่เสื้อกันหนาวเลย
มีอีก
มาสัมภาษณ์น้องไอริสว่า ไอริสตื่นยัง ถอดรองเท้าเข้าไปหน่อยสิ เป็นไงบ้างพี่ไอริส
เสื้อข้างใน
พี่ไอริสขา พี่ไอริสนอนหลับไหม ฮะ
รอหลับแต่ว่าหนูไม่หลับเลยรอหลับแต่ว่าหนูไม่หลับ
ทำไม
แต่ว่าหนูไม่หลับเลยรอหลับแต่ว่าหนูไม่หลับเลยแต่ว่าหนูไม่หลับเลย
ทำไมเนี่ย
หนูนอนมาแต่
มัวแต่เล่น
แล้วพี่เต๋อก็บอกว่าถ้าไม่นอนอ่ะพี่เต๋อจะพาออกไปอยู่ในข้างนอกกับกบเลย
<laughs> เป็นนอนกับกบเหรอ
พี่นันก็บอกแบบนั้น
เป็นไงมั่งคะห้องนี้ชอบไหมไอริสชอบไหม ฮะชอบไหม แต่ละคนชอบห้องของตัวเองหมดเลยนะ
แต่ก็ไม่อยากออกห้องเด็ก
เฮอร์มิสชอบห้องคาราวานใช่ไหม
หนูชอบ ห้องบ้านบอล
อันนี้ห้องโดมเขาเรียกโดม
หนูชอบห้องโด
เฮียก็บอกเฮียชอบคอนเทนเนอร์
แล้วของเจเจล่ะ
ก็คาราวาน
แล้วของหนูล่ะ
โดม
หนูชอบโดมอ่ะ
ไม่เหมือนกัน นี่ไงโดม เปิดม่านมาเราก็จะเจอวิว แบบนี้ ทะแดน วิวหมอก มองไม่เห็นอะไรเลยนี่โดมอีกอันนึง ไปแล้ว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 ว้าว <laughs>